ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณวัดตะเคียนทองตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา 27 ธันวา 59 ถึง 4 มกราคม 60 27 ธันวาพบกับออฟกรวิทย์เรืองสอนเต่าหัวหมอจ้อจี้คดีเด็ดชุดนักรบประวัติศาสตร์ชาติไทยและชมลิเกคณะดอกไม้มิ่งเมือง28 ธันวาชมลิเกคณะดอกไม้มิ่งเมืองปะทะศึกมวยมัน 29 ธันวาพบกับราตรีวิทยวัฒน์ออฟจิราเมศและนักร้องนักแสดง 30 ธันวาพบกับเอกรังสิโรจน์พร้อมตลกดัง
คนสวยยังไงก็สวยจนหรือรวยสวยวันยันค่ำนุ่งถุงผืนเดียวอาบน้ำงามล้ำกว่าคนรวยดึกดึกดื่นดื่นยังตื่นมาสวยดึกดึกดื่นดื่นยังตื่นมาสวย
31 ธันวาพบกับธนายงว่องตระกูลและน้องแอนธิดารัตน์ 1 มกราพบกับก๊อปปี้โชว์อีทมัมเสกแจ๊ดซีจี
ยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ที่ขายครีมขายยาหญิงชายอยากบอกว่าขอบาย อย่าแท็กมานะโย
2 มกราพบกับนิวนพวรรณนักแสดงน้องนีน่าและตลกดัง 3 มกราพบกับฟิลกิตติกรดามดัสกรชุดนเรศวรและน้องฝ้ายชนชนก 4 มกราคมปิดท้ายงานชมดนตรีดังเมืองโคราช Power Band
แต่ชอบเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งละพึงใจเพียงครั้งเดียว
พลาดไม่ได้ 27 ธันวา 59 ถึง 4 มกราคม 60 ร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณวัดตะเคียนทองตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระมหาจารย์วิมลเจ้าคณะอำเภอปากช่องประธานฝ่ายสงฆ์คุณเกียรตินิยมขวัญใจพุทธิสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระประธานฝ่ายคฤหัสถ์คุณพรประดิษฐ์นันขุนทศกำนันตำบลขนงพระรองประธานนายสวัสดิ์ศรีม่วงผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 ตำบลขนงพระนางกองแก้วประทุมทิพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ตำบลขนงพระนายพยงเอี่ยมดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ตำบลขนงพระเจ้าอาวาสพร้อมคณะกรรมการและชาวบ้านร่วมกันจัดงาน
ลูกนิมิต คือเครื่องหมายเขาใช้หวายหิวเฮหัน ปิดทองแล้วงามแพรวพัน พระสุวรรณ หุ่มศิลา